สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lounge Volley นะครับผมอ่ะวันนี้มาแปลกตานิดนึงนะฮะก็ในห้องมันค่อนข้างแออัดนะผมก็เลยอยากจะลองหาเปลี่ยนมุมเปลี่ยนวิธีการถ่ายทำสักนิดหนึ่งนะฮะช่วงนี้นะครับการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ในรอบคัดเลือกก็ใกล้ที่จะเปิดฉากแข่งขันกันแล้วนะครับที่จังหวัดนครปฐมซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์นะครับที่นักกีฬาของไทยเรามีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเล่นในรอบสุดท้ายของโอลิมปิกเกมที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับการแข่งขันโอลิมปิกเกมของวอลเลย์บอลชายหาดเนี่ยวิธีการคัดเลือกทีมหรือว่าจำนวนทีมที่จะเข้าร่วมทำการแข่งขันเนี่ยเขาคัดกันยังไงแล้วก็มีวิธีการแข่งขันกันยังไงแล้วก็ที่สำคัญก็คือในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ประเทศไทยเราจะได้เป็นเจ้าภาพนะครับในการแข่งขันโอลิมปิกเกมรอบคัดเลือกที่จังหวัดนครปฐมด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาไล่เรียงให้ฟังนะครับว่าโควต้าต่างๆของวอลเลย์บอลชายหาดที่จะได้ไปเล่นในโอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายนั้นครับมาจากโควต้าอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังกันนะครับผมอ่ะแต่ว่าก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Lounge Volley ของเราด้วยนะครับผมอ่ะพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าวอลเลย์บอลชายหาดเนี่ยหนึ่งชาติที่จะสามารถส่งแข่งขันในโอลิมปิกเกมเนี่ยส่งได้ไม่เกินสองทีมนะฮะทุกท่านทราบกันนี้เนาะนะครับวอลเลย์บอลชายหาดหนึ่งทีมไม่มีกันสองคนแล้วก็โควต้าที่จะเข้าไปเล่นในโอลิมปิกเกมเนี่ยหนึ่งชาติมีได้ไม่เกินสองทีมต่อให้อันดับ ranking โลกของหลายๆประเทศอย่างสมมติอเมริกาบราซิลทีมของเขาเนี่ยติดหนึ่งในอันดับที่จะได้ไปโอลิมปิกเกมโดยอัตโนมัติเมื่อถึงเวลาตัด ranking โลกเนี่ยอาจจะมีสามทีมสี่ทีมนะฮะเหล่านี้ก็จะได้เพียงแค่สองทีมเต็มที่นะครับคุณจะไม่ได้สิทธิ์เกินจากนี้โอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายเนี่ยจะมีทีมเข้าร่วมทำการแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบสี่ ทีมด้วยกันโดย ยี่สิบสี่ ทีมเนี้ยนะครับหนึ่งทีมที่เข้าร่วมรอบสุดท้ายโดยอัตโนมัตินั่นก็คือเจ้าภาพจะได้สิทธิ์หนึ่งทีมตอนนี้ญี่ปุ่นได้เป็นเจ้าภาพแล้วก็มีโควต้าทีมที่จะได้เล่นในรอบสุดท้ายของโอลิมปิกเกมอยู่หนึ่งทีมนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับผมเขาจะมีการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดโอลิมปิกเกมรอบคัดเลือกโซนระดับโลกคล้ายๆกับวอลเลย์บอลในร่มโอลิมปิกเกมรอบคัดเลือกนะครับที่ไทยเราไปเล่นที่โปแลนด์ทุกท่านจำได้ไหมฮะอันนั้นก็จะเป็นรอบคัดเลือกโซนระดับโลกของวอลเลย์บอลในร่มวอลเลย์บอลชายหาดก็มีเหมือนกันนะครับไอทัวร์นาเมนต์วอลเลย์บอลชายหาดรอบคัดเลือกโอลิมปิกเกมโซนระดับโลกซึ่งรายการนี้จะให้ทีมที่มีอันดับ ranking โลกนะครับอันดับหนึ่งถึงอันดับที่สิบหกก่อนเดือนกันยายนปี สองพันสิบเก้า นะครับทั้งสิบหกทีมเนี่ยก็จะเข้าร่วมทำการแข่งขันในรายการคัดโอลิมปิกเกมของวอลเลย์บอลชายหาดโซนระดับโลกนะครับจากสิบหกทีมคัดเอาสองทีมนะครับสองทีมที่มีผลงานดีที่สุดจะได้เข้าไปเล่นโอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายนะครับเท่ากับว่าตอนนี้ได้สิทธิ์แล้วทั้งหมดสามทีมด้วยกันก็หนึ่งเจ้าภาพนะครับแล้วก็สองทีมที่ได้โควต้าจากการแข่งขันโอลิมปิกเกมรอบคัดเลือกโซนระดับโลกส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับที่จะได้สิทธิ์เข้ารอบโอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายเช่นเดียวกันนั่นก็คือทีมที่คว้าแชมป์ของวอลเลย์บอลชายหาดชิงแชมป์โลกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ต่อมาจะมีโควต้าที่จะกระจายไปตามการแข่งขันของแต่ละทวีปนะครับที่ทาง เอฟ ไอ วี บี ได้กำหนดมานั่นก็คือการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดโอลิมปิกเกมรอบคัดเลือกของโซนทวีปก็คล้ายๆกันนะครับกับที่ทีมชาติไทยของเราไปเล่นโอลิมปิกเกมรอบคัดเลือกที่โคราชในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ ของวอลเลย์บอลชายหาดก็คล้ายๆกันนะครับผมก็จะเป็นการแข่งขันรอบคัดเลือกโซนทวีปแต่ว่าเขามีชื่อเฉพาะของเขานะฮะมีชื่อสำหรับรายการนี้เลยนั่นก็คือ วอลเลย์บอลคอนติเนนตัลคัพนะครับก็จะเป็นการแข่งขันคัดเลือกทีมไปเล่นโอลิมปิกเกมรอบสุดท้าย ซึ่งรายการนี้ก็จะเอาแชมป์ของแต่ละทวีป ห้า ทีมนะก็จะประกอบไปด้วยเอเชียนะครับยุโรปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้แล้วก็แอฟริกา ห้า ทีมนี้นะครับจะได้สิทธิ์เข้ารอบโอลิมปิกเกมบวกกับอีก สี่ ทีมเจ้าภาพแชมป์โลกแล้วก็ สอง ทีมจะรอบคัดเลือกโซนระดับโลกรวมแล้วเป็น เก้า ทีมนะครับส่วนที่เหลืออีก สิบห้า ทีมเนี่ยก็จะมาจากทีมที่มีอันดับ ranking โลกอันดับ หนึ่ง ถึงอันดับ สิบห้า ของ เอฟ ไอ วี บี World Ranking ของวอลเลย์บอลชายหาดนะครับผมซึ่งจะตัดคะแนนในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันหกสิบสี่ หรือว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับเขาจะมีการตัดอันดับ ranking โลกนะครับใครที่ติด หนึ่ง ใน สิบห้า ที่ไม่ได้โควต้าใน สี่ ทีมแรก หรือยังไม่ได้โควต้าที่จะไปเล่นในรอบคัดเลือกของโซนทวีป คุณก็จะได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายของโอลิมปิกเกม แต่อย่างที่เรียนให้ทราบไปนะครับว่าถ้าโควต้าของคุณได้ครบ สอง ทีมแล้วนะครับคุณก็จะไม่มีสิทธิ์ได้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นชาติที่จะได้เข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายโอลิมปิกเกมก็จะมีการลดหลั่นลงมาตามระดับ ranking โลกนะครับผมทีนี้มาพูดถึงการแข่งขันคอนติเนนตัลคัพหรือว่ารอบคัดเลือกของโซนระดับทวีปกันบ้างนะครับในเอเชียของเราเนี่ยจะแข่งขันในรอบสุดท้ายเพื่อที่จะคัดเลือกทีมโอลิมปิกเกมในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับผมที่จังหวัดนครปฐมผมอธิบายก่อนแล้วกันนะครับวอลเลย์บอลคอนติเนนตัลคัพเนี่ยเขาจะมีวิธีการแข่งขันที่ค่อนข้างอธิบายลำบากนิดหนึ่งนะฮะวอลเลย์บอลคอนติเนนตัลคัพเนี่ยจะเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดประเภททีมชุด ถ้าใครเคยดูตะกร้อจะเข้าใจคำว่าทีมชุดดีนะหนึ่งชาติเนี่ยจะประกอบไปด้วยนักกีฬาทั้งหมด สี่ คนด้วยกันนะครับผมก็คุณก็จะจับคู่กันมานะฮะนักกีฬา หนึ่ง นักกีฬา สอง นักกีฬา สาม นักกีฬา สี่ ก็จับคู่กัน เวลาที่ไปทำการแข่งขันกับคู่แข่งเนี่ยสมมติว่าเป็นไทยเจอกับเวียดนาม ไทยก็จะส่งนักกีฬาไทยหนึ่งเนี่ยไปเจอกับทีมเวียดนามหนึ่งนักกีฬาของไทยสองจะเจอกับทีมเวียดนามสองถ้าเกิดว่าทีมไทยเราสามารถเอาชนะไปได้ทั้งสองคู่นี้นะครับทีมไทยก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนัดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าทีมไทยหนึ่งชนะ แล้วทีมไทยสองเนี่ยแพ้นะครับตอนนี้ทั้งสองทีมก็จะเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งคู่ และหลังจากนั้นนะครับเขาจะให้นักกีฬาทั้งสี่คนเนี่ยคละกันก็ได้ หรือว่าคุณจะเอาคู่ไหนก็ได้คือสี่คนเนี่ยคุณสามารถที่จะส่งมาอีกหนึ่งทีมนะครับเป็นคู่ตัดสินก็จะเป็นเกมนัดตัดสินกันใครที่ชนะก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนัดนั้นไปนะครับซึ่งไอรายการคอนติเนนตัลคัพเนี่ยเขาจะใช้วิธีการแข่งขันลักษณะแบบนี้ทั่วโลกเหมือนกันนะครับไม่มีทวีปไหนหรือว่าไม่มีโซนไหนที่แข่งขันไม่เหมือนกัน การแข่งขันแต่ละเกมแต่ละแมตช์ในการเจอกันระหว่างประเทศเนี่ยจะใช้วิธีการนี้แข่งขันกันนะครับผมแม้ว่าจะเป็นวิธีการแข่งขันในแบบประเภททีมชุดนะครับแต่ทีมที่จะได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในโอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายเนี่ยจะได้เพียงแค่หนึ่งทีมนะครับเท่ากับว่ามาแข่งขันรายการนี้เป็นการแข่งขันคัดเลือกเอาสิทธิ์ของประเทศเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็ต้องเลือกเอาว่าคุณจะส่งนักกีฬาคนไหนไปนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เป็นวิธีการแข่งขันรอบคัดเลือกที่ค่อนข้างแปลกการให้โควต้ากับไม่ได้ให้ตามจำนวนเต็มทีมสองคู่นะทีนี้ขยับเข้ามานะครับการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดคอนติเนนตัลคัพในโซนเอเชียของเราเนี่ยเราจะแบ่งการแข่งขันออกเป็นสามรอบด้วยกันฟังดีๆนะฮะอันนี้จะเริ่มงงนิดหนึ่งนะฮะโซนเอเชียของเราเนี่ยแบ่งสหพันธ์ย่อยตามภูมิศาสตร์ของทวีปเอเชียของเราออกเป็น ห้า โซนด้วยกันนะครับนั่นก็ประกอบไปด้วยโซนอาเซียนว่าโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โซนของเรานะครับต่อมาเป็นโซนเอเชียตะวันออกโซนเอเชียตะวันออกก็จะเป็นพวกญี่ปุ่นจีนเกาหลีโซนเอเชียตะวันตกก็จะเป็นโซนตะวันออกกลางต่อมานะครับนั่นก็คือโซนเอเชียกลางโซนเอเชียกลางเนี่ยนะครับก็จะเป็นโซนแถวอินเดียนะครับอินเดียปากีสถานบังคลาเทศอิหร่านคาซัคสถานส่วนสุดท้ายนะครับโซนที่ห้าเนี่ยนั่นก็คือโซนโอเชียเนียหรือว่าทีมที่มาจากทวีปออสเตรเลียห้าโซนเนี่ยการแข่งขันของแต่ละโซนเนี่ยเขาจะเรียกว่าการแข่งขันในเฟสหนึ่งหรือว่าการแข่งขันในรอบแรกนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับจะเป็นการแข่งขันในรอบ semi-final ต่อด้วยการแข่งขันในรอบ final นั่นเองทีนี้มันก็จะเกี่ยวโยงกันมาตั้งแต่การแข่งขันในรอบเฟสหนึ่งรอบรองชนะเลิศหรือว่ารอบ semi-final นะฮะแล้วก็รอบ final นั่นเองแชมป์ของแต่ละโซนเนี่ยห้าโซนนะครับห้าทีมจะได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ final ส่วนรองแชมป์ของแต่ละโซนเนี่ยจะได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบ semi-final แชมป์ของรอบ semi-final ถึงจะได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบ final ต่อเอาง่ายๆก็คือว่าเขาให้แชมป์เนี่ยเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายแต่รองแชมป์เนี่ยก็ยังให้โอกาสแก้ตัวไปเล่นในรอบรองชนะเลิศหรือว่ารอบ semi-final ก่อนซึ่งรอบ final เนี่ยหรือว่ารอบสุดท้ายจะมีทีมเข้าร่วมทั้งหมดแปดทีมด้วยกันทั้งชายแล้วก็หญิงนะครับเล่นวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ที่จังหวัดนครปฐมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไล่เรียงให้ฟังแล้วกันนะครับว่าทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงที่ได้สิทธิ์มาเล่นในรอบ semi-final แล้วก็รอบ final เนี่ยมีทีมไหนกันบ้างนะครับผมอาจจะไปดูกันนะครับประเทศทีมชายกันก่อนแล้วกันนะครับทีมชายเนี่ยโซนตะวันตกแชมป์นี่เป็นโอมานนะครับรองแชมป์ที่เป็นเลบานอนนะครับโซนตะวันออกนะครับแชมป์เป็นจีนนะครับรองแชมป์เป็นญี่ปุ่นโซนอาเซียนนะครับแชมป์เป็นอินโดนีเซียรองแชมป์เป็นไทยแต่ว่ามาโซนอาเซียนไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังโซนเอเชียกลางนะครับก็จะมีอิหร่านนะครับเป็นแชมป์แล้วก็รองแชมป์เป็นคาซัคสถานส่วนโซนโอเชียเนียนะครับแชมป์เป็นนิวซีแลนด์แล้วก็รองแชมป์เป็นออสเตรเลียส่วนในประเภททีมหญิงก็เดี๋ยวอธิบายนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าประเทศในแถบตะวันออกกลางหรือว่าในโซนตะวันตกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประเทศของมุสลิมหรือว่าประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับโซนเนี้ยก็จะไม่มีการแข่งขันในประเภททีมหญิงเพราะฉะนั้นการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดในประเภททีมหญิงของเอเชียเราก็จะมีเพียงแค่สี่โซนเท่านั้นเองนะครับ โดยโซนเอเชียตะวันออกนะครับแชมป์ก็เป็นของจีนนะครับรองแชมป์เป็นญี่ปุ่นโซนอาเซียนนะครับแชมป์เป็นไทยรองแชมป์เป็นอินโดนีเซียโซนเอเชียกลางนะครับแชมป์เป็นคาซัคสถานรองแชมป์เป็นศรีลังกาส่วนโซนโอเชียเนียนะครับแชมป์เป็นวานูอาตูแล้วก็รองแชมป์เป็นนิวซีแลนด์ที่เรียนให้ทราบไปนะครับแชมป์ของแต่ละโซนเนี่ยจะได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบ final นะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายนแต่ทีมรองแชมป์เนี่ยก็จะได้สิทธิ์ไปเล่นในรอบ semi-final นะครับระหว่างวันที่ สิบแปด สิบเก้า มิถุนายนที่นครปฐมเช่นเดียวกันนะครับแต่ทีนี้เนื่องจากว่ารายการเนี่ยเดิมทีเนี่ยมันจะเล่นที่ประเทศจีนนะครับที่อู่ฮั่นเลยนะครับผมเนื่องด้วยเรื่องของการเป็นเจ้าภาพของเขาก็ไม่ค่อยพร้อมสุดท้ายนะครับรายการนี้ก็เลยโยกมาจัดที่จังหวัดนครปฐมประเทศไทยของเราก็เลยทำให้โควต้าทีมที่จะได้เข้ามาเล่นในรอบ final แล้วก็รอบ semi-final ของโซนอาเซียนเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับผมประเภททีมชายเนี่ยแชมป์ในโซนอาเซียนนะครับของประเภททีมชายเนี่ยอินโดนีเซียซึ่งได้สิทธิ์มาเล่นในรอบ final อยู่แล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยเป็นรองแชมป์แต่ว่าเราได้เป็นเจ้าภาพในรายการนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้สิทธิ์ qualify ไปเล่นในรอบ final นะครับไม่ต้องเล่นในรอบ semi-final เขาก็เลยเลื่อนเอาอันดับที่สามของโซนอาเซียนเนี่ยนะครับเข้าไปเล่นในรอบ semi-final นั่นก็คือทีมชาติฟิลิปปินส์นั่นเองนะครับผม เช่นเดียวกันกับในประเภททีมหญิงไทยเป็นแชมป์ในโซนอาเซียน เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบ final แต่เนื่องจากว่าเราเป็นเจ้าภาพด้วย ทีมที่ได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบ final เขาก็เลยเลื่อนสิทธิ์มาให้กับทางอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นรองแชมป์ขณะที่ฟิลิปปินส์นะครับซึ่งเป็นทีมอันดับที่ สาม ก็จะได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบ semi-final นั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีแล้วกันนะครับว่าทีมที่จะได้เข้าไปเล่นในรอบ semi-final และรอบ final มีใครกันบ้างนะครับเริ่มกันที่รอบ semi-final กันก่อนนะครับรองแชมป์ของแต่ละโซนทั้ง ห้า โซนของทีมชายมากันครบก็จะมีเลบานอนนะครับรองแชมป์จากโซนตะวันตก ญี่ปุ่น รองแชมป์จากโซนตะวันออก ฟิลิปปินส์นะครับอันดับ สาม หรือว่ามาในฐานะรองแชมป์ของโซนอาเซียน คาซัคสถานนะครับรองแชมป์ของโซนกลาง และออสเตรเลียรองแชมป์ของโซนโอเชียเนียนะครับผมขณะที่ในประเภททีมหญิงนะครับก็จะประกอบไปด้วยญี่ปุ่นนะครับรองแชมป์โซนตะวันออก ฟิลิปปินส์นะครับอันดับ สาม ของโซนอาเซียน แต่เข้ามาในฐานะของรองแชมป์โซนอาเซียนศรีลังกานะครับรองแชมป์ของโซนกลางและนิวซีแลนด์นะครับรองแชมป์ของโซนโอเชียเนีย ในประเภททีมชายเนี่ยในรอบ semi-final จะมี ห้า ทีม ในประเภททีมหญิงเนี่ยในรอบ semi-final จะมี สี่ ทีม ซึ่งในรอบ semi-final เนี่ยย้ำอีกทีนะครับเล่นวันที่ สิบแปด สิบเก้า มิถุนายนนี้ที่จังหวัดนครปฐมนะครับขณะที่ทีมที่จะได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบ final นะไปดูทีมชายกันก่อนนะครับทีมชายก็จะมีไทยนะครับในฐานะเจ้าภาพนะครับมีโอมานนะครับแชมป์จากโซนตะวันตกจีนนะครับแชมป์จากโซนตะวันออกอินโดนีเซียนะครับเป็นแชมป์อาเซียนอิหร่านนะครับแชมป์เอเชียกลางนิวซีแลนด์แชมป์โอเชียเนียนะฮะแล้วก็อีก สอง ทีมนะครับก็คือกาตาร์กาตาร์ได้สิทธิ์ในฐานะแชมป์เก่าหรือว่าเป็นทีมที่ได้ไปโอลิมปิกเกมส์ในรายการคอนติเนนตัลคัพเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว ส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับจะเป็นแชมป์ของรอบ semi-final นะครับส่วนในประเภททีมหญิงนะครับก็จะมีไทยในฐานะเจ้าภาพจีนแชมป์จากโซนตะวันออกอินโดนีเซียนะครับรองแชมป์อาเซียนแต่ว่าเข้ามาในฐานะแชมป์โซนอาเซียนคาซัคสถานนะครับแชมป์จากโซนเอเชียกลางวานูอาตูแชมป์โอเชียเนียแล้วก็ออสเตรเลียแชมป์เก่าส่วนอีก สอง ทีมนะครับก็จะมาจากแชมป์แล้วก็รองแชมป์ของรอบ semi-final นะครับทีนี้นะครับมาพูดถึงการแข่งขันรายการนี้กันบ้างนะครับเชื่อว่าหลายท่านอาจจะมีคำถามนะครับว่าเอ๊ะนครปฐมเนี่ยได้ข่าวว่าเพิ่งจะจัด bubble ให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยใช่ไหมที่จะไปเล่น วี เอ็น แอล แต่กลายเป็นว่านักกีฬาติดโควิดกันยกทีมอะไรเงี้ยนะครับแล้วไอการฝึกซ้อมแบบ bubble ของเราเนี่ยมันเหมือนกับเป็นอารมณ์ประมาณว่าเราทำเองอะเรา bubble กันเองนะครับเราไม่ได้มีหน่วยงานหรือว่ามีองค์กรไหนที่เข้ามาช่วยดูแลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น มันก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดกันได้ ซึ่งอย่างที่เราเห็นนะครับมันก็มีข้อผิดพลาดจนทำให้นักกีฬาติดโควิดกันยกทีมขนาดนั้น แต่สำหรับการแข่งขันคอนติเนนตัลคัพเนี่ยนะครับเป็นการแข่งขันที่ได้รับการรับรองได้รับอนุญาตจากรัฐบาลให้สามารถจัดการแข่งขันได้ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีการประกาศจากทางสบคนะครับว่าจังหวัดนครปฐมเนี่ยจะมีการแข่งขันทั้งหมด สาม รายการนะครับก็คือคอนติเนนตัลคัพวอลเลย์บอลชายหาด ยู สิบเก้า ชิงแชมป์เอเชียแล้วก็ ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์เอเชียนะครับสามรายการจะแข่งติดกันที่นครปฐมทางสมาคมเนี่ยแล้วก็ทาง เอ วี ซี ยื่นเรื่องไปทางรัฐบาลขอจัดการแข่งขันรายการนี้ในรูปแบบ bubble ไม่กี่วันก่อนนะครับที่ทางสมาคมได้มีการจัดงานประชุมนะฮะแล้วก็งานแถลงข่าวของการแข่งขันเป็นการประชุมที่ค่อนข้าง เครียดมากนะครับเพราะว่าการจัดการแข่งขันเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่สมาคมเป็นคนจัดเองแล้วทุกอย่างมันจะเรียบร้อยนะครับรายการนี้ได้รับความร่วมมือจากทั้งกรมควบคุมโรคกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมไปถึงเจ้าภาพก็คือทางเทศบาลนครนครปฐมด้วยนะฮะคือจะบอกว่าทัวร์นาเมนต์ที่มันพอมีเรื่องของรัฐบาลเข้ามาช่วยดูแลเนี่ยมันจะค่อนข้างเข้มงวดมากทั้งเรื่องของการเดินทางเข้ามาทั้งเรื่องของการตรวจนักกีฬาก่อนที่จะเข้ามาสู่ในโรงแรมที่พักทั้งเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยจะบอกว่าวันนั้นเนี่ยการประชุมสองชั่วโมงเนี่ยตั้งคำถามของทางภาครัฐที่ถามมาทางสมาคมและสมาคมเนี่ยก็ต้องตอบคำถามให้กับทางภาครัฐแล้วก็นี่คือการแข่งขันระดับนานาชาติที่มันจะเกิดขึ้นของวอลเลย์บอลครั้งแรกในเอเชียนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีความเข้มงวดรัดกุมค่อนข้างสูงนะครับเชื่อว่าการแข่งขันครั้งนี้มันก็จะดำเนินการลุล่วงไปได้ด้วยดีงานนี้มันจะเป็นอีกหนึ่งงานสำคัญของทางสมาคมเองหรือแม้แต่ของทาง เอ วี ซี ซึ่งจะเป็นรูปแบบสำคัญนะครับของการแข่งขันวอลเลย์บอลแมตช์นานาชาติเพราะว่าต้องยอมรับว่าการแข่งขันของ เอ วี ซี หรือว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียเนี่ยปีที่แล้วแข่งไม่ได้ปีนี้เลยมานี่จะครึ่งครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วอันนี้ก็จะถือว่าเป็นรายการแรกเป็นกำลังใจให้กับทั้งสมาคมเองทั้งคนที่เข้าไปอยู่ใน bubble แล้วก็ทั้งนักกีฬาของไทยเราด้วยนะฮะรวมไปถึงแฟนๆคลับด้วยนะครับเชื่อว่าทุกคนร่วมกันนะครับส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยของเรากันได้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์อีกหนึ่งรายการนะครับที่เราจะมีลุ้นคว้าตั๋วไปโอลิมปิกเกมนะครับผมซึ่งเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับผมถ้าเกิดว่าคลิปนี้มียอดคนดูที่โอเคมันเยอะหน่อยนะครับพอที่จะมีกำลังใจในการทำต่อเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องของนักกีฬานะครับตัวนักกีฬาของเราที่จะลงทำการแข่งขันในโอลิมปิกเกมครั้งนี้แล้วก็ความคาดหวังเป้าหมายของนักกีฬาที่จะลงทำการแข่งขันจะเป็นแบบไหนนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องเล่าวอลเลย์นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ